สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีธาตุดินนะคะ ในเดือนสิงหาคมเนาะ เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษเนาะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวสามารถแอดไลน์เมย์นะคะ ที่ลิงก์ใต้คลิปที่เมย์ให้ไปได้เลยนะคะ ส่วนใครที่สนใจไพ่ แต่ละสำรับที่เมย์ใช้เนี่ย เดี๋ยวเมย์แปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็สามารถไปซื้อตามกันได้เนาะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็น Chaos and Conflict ใบที่ 2 เป็น Contract นะคะ ใบที่ 3 เป็น Canary Spirit Sing Your Own Song นะคะ โอเค พลังงานที่เมย์ได้จากไพ่นะคะ เท่าที่เมย์ดูนะ มันเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณเองอาจจะต้องมีปัญหานะคะ หรือมีความวุ่นวาย อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเงื่อนไขและข้อตกลง นะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แฟร์กับคุณ อันนี้ให้ระวังนะคะ อาจจะต้องตกไปเป็นตัวเลือก ตกไปเป็นมือที่3 ตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเองไม่ได้อยากอยู่ ไพ่บอกว่ามันมีความวุ่นวายตรงนี้อยู่ที่มันอาจจะยังเคลียร์กันไม่ได้ในเดือนนี้นะคะ คือมันเป็นพลังงานของความวุ่นวายอยู่นะสำหรับชาวราศีธาตุดินมันยังไม่สามารถหาคำตอบนะตรงนั้นได้ นะคะไพ่ contract ขึ้นมาบางคนถ้าคุณเองมีเอกสารสัญญาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจำเป็นจะต้องเซ็นนะคะ หรือจะต้องไปค้ำประกันอะไรใครก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นให้แฟนให้คนคุยหรือให้สามีหรือภรรยาของคุณเนี่ย หรือให้ญาติอะไรก็แล้วแต่ ก็พยายามที่จะอ่านดีๆ หรือว่าคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะเมย์ดูแล้วเนี่ย บางทีน่าจะมีบางคนที่เขาเองอาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณ 100% นะคะ แต่ถ้าเป็นสามีภรรยาไม่ว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากเพราะอยู่บ้านหลังเดียวกัน แต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องหรือคนอื่นที่เรารู้สึกว่ายังไม่ได้ไว้ใจเขา หรือว่ายังเป็นแค่คนคุยหรือยังเป็นแค่แฟนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะให้ระวังนะคะ ในเดือนนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ Sing Your Own Song ใบนี้เมย์รู้สึกว่า คุณเองต้องตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นยังไง เลือกความสุขของตัวเอง นะ เลือกความสุขของตัวเอง เลือกสิ่งที่ทำให้คุณเองรู้สึกสบายใจและมีความสุข ไม่ว่าข้อตกลงอันนั้นอย่างนั้นเป็นยังไงก็แล้วแต่ ถ้ารู้สึกว่าคุณสบายใจที่จะอยู่แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าคุณสบายใจที่จะออกมาหรือเป็นโสดหรือไปหาความรักใหม่ อันนี้ก็ที่อยู่ให้ เมย์ให้ชาวราศีธาตุดินตัดสินใจเองนะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย คุณจะต้องยืนเขาเรียกว่ายังไง ยืนหนึ่งนะคะ ก็คือลอยตัวเหนือดราม่า ไม่ต้องไปคุกคีอะไรมากมาย พยายาม เอาความสุขของตัวเองเป็นหลัก แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าจนเราจะต้องเห็นแก่ตัวนะคะ แต่ว่าเอาความสุขของตัวเองเป็นหลัก ในการเลือกหรือการตัดสินใจหรือการทำอะไรนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีธาตุดิน บางคนก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ toxic กับเรานะคะ แล้วก็คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัวสำหรับเราหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่อยากอยู่นะคะ แต่ถ้าคุณเองพยายามที่สุดแล้ว แต่ว่าอยู่กับคนคนนี้แล้วมันเหนื่อย การที่เลือกตัวคุณเอง เลือกความสุขของคุณเอง เมย์ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของการเห็นแก่ตัวนะคะ โอเค ไป ต่อไปเราจะมาดูพลังงานของชาวราศีธาตุดินนะคะว่า <coughs> พลังงานของคุณเป็นอย่างไรโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่สำรับนี้เป็นไพ่ The Fountain Tarot นะคะ ก็ไปซื้อกันได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ โอเค ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุดินค่ะ ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธาตุดินค่ะ ว่าตอนนี้ความคิดความอ่านความรู้สึกธาตุดินของคุณเป็นอย่างไรนะคะ The Sun 8 ดาบ เนี่ยมันมีความกลัวอยู่นะคะ เหมือนคุณติดคุกความคิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าสิ่งที่คุณต้องการคือความสุข แต่มันมีความกลัวอยู่ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ 2 ดาบ 3 ดาบ โอเค เดี๋ยวมีขอขยับไพ่แป๊บนึงอันนี้มันเปิดขึ้นมานะคะ ขยายมาเนาะ ไม่ขอขยับเลยแล้วกัน ขออนุญาตขยาย2ดาบค่ะ มันจะได้อ่านทีเดียวนะ 3 ดาบ ใต้สำรับเป็น2ถ้วย <coughs> เมว่าชาวราศีธาตุดินมันเหมือนคุณอยู่ในพลังงานของคนที่เลือกไม่ได้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ มีคนเข้ามาหาคุณนะ เนี่ยมันมีความรักใหม่เข้ามา แต่คุณเองยังมีความกลัวที่จะเปิดใจให้ใคร สิ่งที่คุณต้องการคือ The Sun ค่ะ อยากจะมีความสุข บางคนถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักสามเศร้า เมย์มองว่าคุณเองอยากจะจบ แล้วอยากจะออกมาจากความกลัวของตัวเองนะคะ บางคนคุณอาจจะกลัวการอยู่คนเดียวนะ ก็เลยยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อันเนี้ยเมย์มองว่ามันน่าจะทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองไปในลักษณะความสัมพันธ์ที่เป็นระยะยาว บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้เลยว่าเราจะเป็นยังไงต่อ เราจะเอายังไงต่อ เขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาหลายๆคนนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่2ถ้วย สิ่งที่คุณต้องการน่ะ มันคือความรักที่เป็นคู่ครองจริงๆนะคะ เมย์มองว่าถ้าคุณสามารถที่จะก้าวข้ามออกจากความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกที่คุณเจออยู่ตอนนี้ได้เนี่ย คุณจะได้เจอความรักที่มันเป็นความรักจริงๆ หรือเป็นคนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะ เป็นคนที่สามารถจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ แต่ตอนนี้เมย์มองว่าพลังงานของคุณอะ คุณเองยังไม่กล้าที่จะเดินออกมา บางคนยังรู้สึกเสียดาย บางคนคบกันมานานค่ะ จนทำให้คุณเองรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง แล้วรู้สึกไม่โอเคกับการต้องอยู่คนเดียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณไม่แน่ใจว่าคุณควรที่จะทิ้งคนนี้หรือเดินออกมาจากตรงนั้นไหม หรือบางคนถ้าคุณเพิ่งจบมา คุณเองยังไม่สามารถจะลืมความเจ็บปวดครั้งนั้นได้นะคะ ถึงแม้คุณเองอยากจะพยายามเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นแค่ไหน ถึงแม้จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกอีกกี่คน เมย์มองว่าคุณเองยังไม่พร้อมนะคะ สิ่งที่คุณอยากต้องการตอนนี้ สิ่งที่ มันเป็นในใจที่คุณต้องการจริงๆตอนนี้นะ คือความสุข คือความสำเร็จกับตัวเอง คือการมีความสุขกับตัวเอง บางคนอาจจะหมายถึงการรักตัวเองได้แบบเต็มที่ 100% แต่ ความรู้สึกของคุณตอนนี้คือคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ คุณยังให้ปล่อยให้ตัวเองมีความสุขนะตรงนั้นไม่ได้ นี่คือพลังงานที่เมย์ได้นะคะ แต่เมย์มองว่าไม่เป็นไร ถ้าคุณรู้สึกว่า เรายังมีความสุขตรงนี้ไม่ได้ ก็ปล่อยให้ตัวเองเจ็บให้เต็มที่ <laughs> ทุกข์ให้เต็มที่ แล้วทำได้เมื่อไหร่ค่อย move on ออกมานะคะ คือรักษาตามอาการเมย์จะพูดลักษณะนี้นะ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว ก็ไม่เป็นไรเสียใจไปก่อน ร้องไห้ไปก่อน แล้วถ้าวันหนึ่งไหว แล้วพร้อมที่จะมีคนอื่นเมื่อไหร่ พร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะรักตัวเองเมื่อไหร่แบบ 100% ก็ค่อยๆทำมันไปนะคะ ไม่ต้องรีบนะ คือเมย์ดูแล้วเนี่ยพลังงานของชาวราศีธาตุดินค่อนข้าง หนักหนาพอสมควร คือ ถามว่าคุณรักอยู่ไหม เมย์มองว่าคุณรักอยู่นะคะ แต่ถามว่าคุณอยากอยู่ตรงนี้ไหม คุณก็ไม่ได้อยากอยู่ แต่มันติดอยู่ที่คำว่ารักนั่นแหละ มันก็เลยทำให้คุณไม่ไปไหนนะคะ หรือไปไหนไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เมย์ รับรู้จากพลังงานของคุณนะ เอาเป็นว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือกค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไหมนะ สำหรับชาวราศีธาตุดิน ไพ่2ถ้วยด้วยอาจจะมีโอกาสนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันกับคุณนะคะ หรืออาจจะต้องมีการติดต่อนะคะ หรือต้องเจอคนนี้ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเรื่องของสายงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะ โอเค <coughs> ต่อไปเราจะดูพลังงานนะคะ ของคนที่ชาวราศีธาตุดินกำลังดีลอยู่ ว่าเขาเองคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุดินคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุดินคะ <coughs> คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุดินคะ คนที่ชาวราศีธาตุดินเดียวอยู่ ถ้าคุณโสดอยู่เมย์มองว่า คุณไม่รักใครทั้งนั้นนะตอนเนี้ย <laughs> ยังติดอยู่ในอดีตที่เสียใจยังไม่อยากที่จะ ไม่ใช่ไม่อยากสิยังไม่พร้อมที่จะปล่อยความรู้สึกนั้น หรือยังไม่พร้อมที่จะปล่อยอดีตนั้นไปนะคะอ่ะโอเค มาดูพลังงานของเขาคนนั้นกันก่อน ว่าเขาคนนั้นที่ชาวราศีธาตุดินอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธาตุดิน โอเค 7เหรียญ คุณกับเขาน่าจะรู้สึกกันมาสักพักแล้วนะ ไม่ใช่รู้สึกสิ พูดคุยหรือคบกันนะคะ มาสักพักหนึ่งแล้ว Wheel of Fortune เหมือนเขาเองรอโอกาสรอจังหวะเวลาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เรามาดูกันต่อว่าเขารออะไรคะ รอโอกาสรอจังหวะเวลาให้บางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะคะ เขารออะไรคะ Princess of Wands Prince of Swords นะคะ Princess of Swords The Star เมย์มีความรู้สึกเหมือนเขาเองอยากที่จะรอเวลาในการทักมาคุยกับคุณนะคะ มาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้เมย์มองว่าต่อให้เขาทำคุณเจ็บแค่ไหน เขาเองก็ยังมีความหวังดีกับคุณอยู่นะคะ มันเหมือนเขายังอยากเป็นเพื่อนกับคุณอยู่นะ มันเหมือนอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ ถ้าเป็นแฟนกันไม่ได้อะไรเงี้ย เขาเองก็ไม่ได้อยากเสียคุณไป 100% นะคะ ไพ่ The Star ขึ้นมา เหมือนเขารอแบบมีความหวังเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเขารออะไรคะ ไพ่7ขอให้ขยายไพ่7เหรียญค่ะ เขารออะไรคะ Princess of Cup รอข้อความ รอความรู้สึกดีๆจากคุณหรือเปล่า บางคนเขาอาจจะติดต่อคุณมาแล้วนะคะ บางคนคนนี้เขาเองยังส่องคุณตลอด แต่ว่าเขาอาจจะติดต่อมาแต่คุณเองอาจจะไม่ติดต่อเขาหรือเปล่า หรือคุณเองไม่ตอบข้อความเขา เพราะพลังงานของคุณอะ ไม่มองว่าคุณเองยังไม่อยากที่จะทำอะไรนะ ขออนุญาตขยายไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ 5 เหรียญ พอช่วงเวลาผ่านไปนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาเหงา หรือว่าการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอะ มันทำให้เขารู้สึกว่ามันขาดอะไรไป แต่เมย์มองว่าในมุมของคุณอะ คุณไม่อยากเป็นเพื่อน คุณไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้น แต่ตัวเขาเองอะ เขาอยากจะให้คุณ เป็นอะไรก็ได้ในชีวิตเขา เป็นเพื่อนก็ได้ ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ คือเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ หรือชาวราศีตุลได้นะ จริงๆก็มาทุกธาตุแหละ ธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำก็มี เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ อาจจะมีความเอาแต่ใจในตัวเองอยู่ ขออนุญาตขยายไพ่ Princess of Wands ค่ะ The Hierophant เขามองว่าคุณเองเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจได้ เป็นคนที่เขาอาจจะปรึกษาอะไรหลายๆอย่างกับคุณนะคะ คือเขามองว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่เจตนาดีแล้วก็ปรารถนาดีกับเขาเสมอ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาเองไม่อยากเสียคุณไปนะ เขายังส่องคุณยังติดตามชีวิตคุณอยู่นะคะ ขออนุญาตขยายไพ่ Princess of Swords ค่ะ สี่ดาบ ไม่มองว่าเขาเอง ในการนิ่งการเงียบของเขาอ่ะ เขาเองไม่ได้ปล่อยคุณไปเลยนะคะ ยังมีการส่อง ยังมีการสืบเรื่องราวของคุณ อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะ โอเคไหม เกี่ยวกับการที่ไม่มีเขาเนี่ย คุณโอเคหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตขยายไพ่ The Star Knight of Pentacles ใต้สำรับเป็นไพ่ Six of Wands นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าจะเป็นคนที่ การงานของเขาเนี่ยจะต้องมีคนเข้าหาตลอดนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่อาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่ง ก็เลยทำให้มีคนที่ต้องการที่จะเข้าหาเขา แต่ในระหว่างนั้นเนี่ย ถึงแม้มีคนอื่นเข้าหาเขาแค่ไหนอะเมย์มองว่ามันมีความรู้สึกที่ มันไม่มีใครเหมือนคุณนะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเองเป็นเหมือนคนที่เขาไว้ใจ เป็นเหมือนบ้าน นะคะ เป็นเหมือนคนที่เขาเองรู้สึกว่า รู้สึกสบายใจที่อยู่ด้วย แต่คนอื่นที่เข้ามาเมย์มองว่าน่าจะเข้าหาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไร จากเขามากกว่า ไพ่ The Star กับไพ่ Nine of Pentacles ขึ้นมาขยายกัน เหมือนเขาอยากที่จะมีคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า สำหรับคุณมันอาจจะไม่แฟร์ถ้าเขามีคนอื่นอยู่ด้วย หรือว่าเขาเองยังไม่ได้อยากจริงจังกับใคร เท่าที่เมย์ดูจากไพ่เนี่ย ถามว่าคนคนนี้จะกลับมาไหม ถ้าคุณดีลกับคนคนนั้นอยู่ หรือว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม ถ้ายังดีลกันอยู่ นะคะ เมย์มองว่ามันจะเป็นเพียงแค่การพูดคุย แต่ว่ามันไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นไพ่เด็กขึ้นมาหมดเลยนะคะ มันเหมือนเขาเองน่าจะยังรอจังหวะเวลาในการที่จะ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเขามีคนอื่นด้วย เมย์มองว่าเขาเองก็ยังอยากที่จะมีช้อยอื่น ไปด้วยในเวลานี้นะคะ ซึ่ง เขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครแหละ ถ้าเมย์ดูนะ บางคนอาจจะต้องรอหลังประมาณตุลานะคะ เป็นต้นไปอาจจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นเนาะ เขาอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเดือนตุลาคมก็ได้ถ้าคุณรอได้ แต่ถ้าคุณรอไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ move on ออกมาก็ได้ แต่เมย์มองว่าคนคนนี้เขาจะพยายาม keep คุณในลักษณะความสัมพันธ์เนี้ย ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ให้สถานะ แต่ว่าไม่ชัดเจน ถามว่าคุณเองอยากจะออกมาไหม เมย์มองว่าคุณเองก็อยากจะออกมา แต่ก็ รักเขานะคะ ขออนุญาตใช้แบบ สำเนียงของคุณแจ็คกี้ รักเขา ก็เลยยังอยู่ต่อไปนะคะ เพราะรักเขา เพราะห่วงเขาเนี่ยแหละ นะ โอเค มาดูกันว่าถ้าเป็นไปได้สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคะ สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับชาวราศี ธาตุดินเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรคะ ถ้าเป็นไปได้ว่าตอนนี้เขาพูดได้เขาบอกได้ I can't be with you นะคะ เขาไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้ตอนนี้ เขาไม่สามารถที่จะคบกับคุณได้ตอนนี้เนาะ I don't feel that way บางคนเขาอาจจะยังไม่ได้รักคุณขนาดนั้นน่ะ เขาอาจจะยังรู้สึกกับคุณว่า เป็นแค่เพื่อน เป็นแค่คนคุยนะคะ I mess everything up I want to be more than friends. I wish I can do it ใต้สำรับ Do you feel the same way นะคะ <coughs> มันเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน คือเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเขาอยากเป็นมากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาเองไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้นะตอนนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก จริงๆอะ I wish I can do it กับไพ่ The Star เนี่ยคือ จริงๆเขามีความหวังว่า เขาอยากอยู่กับคุณนะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ แต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้น หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างในชีวิตเขาที่เขาเองอยากที่จะทำก่อน เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเพิ่งรู้จักกันนะคะ เขาก็เลยยังไม่อยากที่จะรีบร้อนในความสัมพันธ์นะตอนนี้ เขารู้ว่าเขาทำทุกอย่างพัง เขารู้ว่าทำคุณเสียใจด้วยนะคะ แต่เขายังอยู่กับคุณไม่ได้ อันเนี้ยมันคือพลังงานที่ไม่ได้ เพราะว่า I can't be with you กับ I wish I can do it คือตอนนี้มันไม่ได้ จังหวะเวลามันไม่ได้นะคะ โอเค <coughs> ต่อไปนะจะมาดูว่าไพ่ Angel Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุดินนะคะ ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุดินคะในเรื่องความรักครั้งนี้ Let go of control issue, allow the situation to unfold naturally นะคะ มันเหมือนกับไพ่บอกประมาณว่าปล่อยไปนะคะ ไม่ต้องพยายามไปควบคุมผลลัพธ์มากมายนะคะ ชิลๆนะคะ ปล่อยจอย <laughs> ปล่อยจอยไปก่อนนะคะ Keep an open mind นะคะ Your soulmate may differ from your usual type and expectations. เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเองในการอยู่กับคนคนนี้นะ มันเหมือนไม่มองว่าบางทีคนที่เป็นคู่ของคุณอาจจะเป็นคนเองที่คุณไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังก็ได้นะคะ Make the effort. Great love is worth taking the step you are guiding to take. อีกหนึ่งใบค่ะ Getting to know each other. As you reveal your innermost self to each other, your bond deepens. แต่สำหรับเป็น free yourself. <laughs> It is time to take back control of your life นะคะ ใช่ <laughs> เมย์รู้สึกแบบนั้นว่าคุณเองน่าจะต้องปลดปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยไพ่ make the effort น่าจะมีคนพยายามเข้าหาคุณเข้ามาจีบคุณนะคะ ไม่เป็นไรนะ เมย์มองว่าถ้าคุณเองยังไม่อยากที่จะ move on ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ระหว่างนี้พยายามที่จะเปิดโอกาสให้มีคนเข้ามาหรือได้ศึกษาคนอื่นด้วยนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้ทำความรู้จักกับคนอื่นๆด้วยในเวลาเดียวกันนะคะ ถ้ายังไม่พร้อม move on ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ไปก่อน แต่ก็อย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วย หรือว่ากับคนคนนี้ถ้ามันเป็นในกรณีที่คุณเองนะคะ เพิ่งรู้จักกัน ก็ใช้เวลาไปก่อนนะคะ ทำความรู้จักกันไปก่อน ไม่ต้องรีบมากมายนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องไปยึดติดกับคนคนนี้มากเนาะ โอเค เรามาดูกันว่าไพ่ The Whisper of Love นะคะ อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุดินในเรื่องของความรักค่ะ The only thing that is real is love นะคะ Shift your focus back to love เมย์มองว่าน่าจะมีในเรื่องของการแบบ ให้โอกาสเขาด้วยความรัก ให้โอกาสตัวเองด้วยความรัก เป็นรักที่ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ มันเหมือน ไพ่อยากจะให้คุณเองอะลองรักใครแบบไม่ได้คาดหวังดูนะคะ ลองไปเรื่อยๆแหละ แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างมัน toxic เกินไป หรือถ้าคุณไม่ไหวอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องรักตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เป็นไพ่นะคะสำหรับนี่เมย์ชอบนะ เพราะว่าไพ่มันสวยมากนะคะ The Wise Offering Oracle นะคะ มาดูว่า <coughs> ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุดินนะคะ ในเรื่องของความรักบ้างค่ะ Abundance นะคะ Divine Beloved, please show me how to feel fully deserving to receive. I release my ego plans and open to being a vehicle for abundance. มันเหมือนเมย์รู้สึกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ยกำลังบอกคุณว่า คุณเองคู่ควรกับความรักดีๆนะ คุณเองน่าจะต้อง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับความรักดีๆบ้าง ถ้าบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้คู่ควรกับสิ่งนั้นมันอาจจะถึงเวลาที่คุณเองอาจจะต้องถอยออกมา แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง หรือเปิดโอกาสให้คนอื่น คนที่คู่ควรกับคุณจริงๆ คู่ควร กับคุณเพื่อให้เขาได้รักคุณแบบเต็มที่ เพื่อให้คุณเองได้รับความรักแบบเต็มที่ นะคะ บางคนที่มีความทุกข์อยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณน่าจะดีไม่พอกับความรัก หรือบางคนคุณอาจจะมีความคิดที่ว่า คุณเอง ไม่คู่ควรกับความรักดีๆหรอก ต่อให้มีแฟนก็ ต่อให้มีใครเข้ามาก็ไม่มีใครรักคุณหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนไพ่บอกว่าให้คุณเองปล่อยให้ตัวเองได้รับความรักแบบเต็มที่บ้างนะคะ อย่า limit ความเชื่อหรือความคิดตัวเองในเรื่องของความรักนะ พยายามเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง นะคะ จริงๆตอนนี้เมย์ plan ว่าเมย์กำลังที่จะ ทำคลิปนะคะ เป็นราศีนะคะ แต่ละราศีแยกให้ในแต่ละคนนะคะ แต่ละท่าน ด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่ละท่านสิเนี่ยแต่ละราศีนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรืออยากให้เน้นเรื่องไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แสดงความคิดเห็นไว้ได้ เดี๋ยวเมย์จะพยายามที่จะ ทำให้นะคะ เป็นการตอบแทนที่คอยติดตามเมย์มาตลอดนะคะ อยากดูดวงส่วนตัว ปรึกษาส่วนตัวรบกวนแอดลิงก์นะคะ คลิกลิงก์ ของ LINE นะคะ ใต้คลิปไว้ได้เลย ตอนนี้เมย์สร้างเป็น LINE Official แยกแล้วนะคะ แต่เมย์จะเป็นคนตอบเองตลอดนะ ไม่มีใครตอบให้ ไว้คุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย